สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาย้อนรอยถนนต้นตาลดาบวิชัยนะครับ ร้อยตำรวจตรีวิชัยสุริยุทธหรือมีชื่อเรียกในนามดาบวิชัยคนบ้าต้นไม้ที่ปลูกต้นไม้กว่า 2 ล้านต้นนะครับ สมัยก่อนอำเภอปรางกู่เป็นอำเภอที่ยากจนที่สุดในจังหวัดศรีสะเกษนะครับและจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังหวัดที่ยากจนที่สุดในประเทศไทย สมัยก่อนอำเภอปรางกู่ถือว่าแห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ และดาบวิชัยเป็นที่รู้จักกันในสังคมไทยจากการที่ปลูกต้นไม้มากกว่า 3 ล้านต้นในอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษจนทำให้อำเภอปรางกู่อำเภอที่เคยจัดว่าแห้งแล้งที่สุดในประเทศไทย กลับมาเขียวขจีและอุดมสมบูรณ์ แต่กว่าต้นไม้เหล่านี้จะเติบโตดาบวิชัยได้โดนผู้คนดูถูกว่าเป็นคนบ้าปลูกต้นไม้ นับตั้งแต่พ.ศ. 2530 สิ่งที่ดาบวิชัยทำต้องใช้เวลานานถึง 30 ปี ถึงได้รับการพิสูจน์ว่าไม่ได้บ้าครับ จากการปลูกต้นไม้ของดาบวิชัยที่ทำมานับศตวรรษนั้น ในปีพุทธศักราช 2548 ได้รับพระราชทานยศเป็นกรณีพิเศษเป็นร้อยตำรวจตรีจากการอุทิศตนต่อประเทศชาติก่อนจะเกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช 2549 ขณะดำรงตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอปรางกู่ ในช่วงปี 2559 ชื่อของดาบวิชัยปรากฏต่อสื่อมวลชนอีกครั้ง โดยมีการรายงานว่าดาบตำรวจวิชัยนั้นมีอาการป่วยหลายโรคเช่นโรคหัวใจและโรคไตจนกระทั่งเกิดข่าวเศร้าว่า ดาบวิชัยได้จากไปอย่างสงบเมื่อคืนวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566 ในวัย 77 ปีครับ อย่าเศร้าชีวิตมีอีหยังให้เฮ็ดอีกหลาย นี่เป็นข้อความที่บันทึกฝากไว้ในช่วงท้ายของชีวิตก่อนจากไปอย่างสงบของดาบวิชัยนะครับ